สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับลีนเป็นทัชจากสมาคมผู้ขาย superhero อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้เรามาทำอะไรเรามา รีวิวเจ้า Coke Limited Edition ชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดออนไลน์ Exclusive ด้วยนะ ถ้าเขาเขียนอยู่ข้างล่างนะผมจะไม่ผิดใช่ออนไลน์ Exclusive นะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับเขาจะขายทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของ Big C Tesco Lotus Lazada Shopee อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอยู่ที่ชุดละ 329 บาท คุณซื้อชุดนี้แล้วเนี่ยคุณจะได้ Coke ทั้งหมด 7 กระป๋องนะครับ แล้วก็ได้ตั๋วหนัง SF อีก 2 ใบด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู detail กล่องกันเลยดีกว่านะครับ กล่องนะครับจะถูก paint ด้วยลายของลาย Coke Avenger นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เป็นกัปตัน ironman แล้วก็ thor นะครับ 3 ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตรงข้างก็จะเป็นแบบแพ็กเกจให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ซึ่งของประเทศไทยนะครับจะมีทั้งหมด 7 ลาย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีลายอะไรบ้างนะฮะ ปึ๊บ7ลายตามนี้เลยนะฮะ ก็เราก็จะเห็นว่าจะมีทั้งหมดก็คือ Iron Man นะครับ Thor นะครับ ไม่ใช่ดิ Iron Man กัปตัน Thor Black Widow นะครับ Hawkeye แล้วก็กัปตัน Marvel นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เมืองนอกมันจะมีทั้งหมด 12 แบบ แต่ประเทศไทยมีทั้งหมด 7 แบบพร้อมแพ็กเกจ Exclusive แบบนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวกล่องก็ถือว่าเป็นกล่องที่ทำมาได้ดีนะ เป็นกล่องแข็งนะครับ ไม่ได้เป็นกระดาษแบบโง่ๆเป็นกระดาษที่แข็งใช้ได้เลย แล้วก็เอาไว้สำหรับเก็บสะสมนะครับ ที่จริงคุณจะเอามากินก็ได้นะ ซึ่งที่จริงผมก็ มีไว้สำหรับกินเองอยู่แล้วนะครับ Very good โอเคนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดนะฮะก็ถ้าให้ดูจากกระป๋องที่แกะแล้วนะครับ ก็จะเป็นลายแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีคำว่า Coke ใช่ไหม ไม่มีน้ำตาล อันนี้เป็นของแบบประเทศไทยนะ อย่างที่บอกมันมีทั้งหมด 7 แบบ แบบที่มีจะมีอะไรบ้าง จะมี เตนอสนะครับ เนบิวล่า ร็อกเก็ต แรดคูน แอนท์แมน แล้วก็วอร์แมชชีนทั้งหมด 5 ตัวที่ประเทศไทยไม่มีนั่นเอง แต่ประเทศญี่ปุ่นเขาออกครบนะ แต่แน่นอนครับสำหรับประเทศไทยตอนนี้ได้ข่าวว่าชุดนี้นะครับขาดสต็อกเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากได้นี่ก็ต้องแบบติดตามมาที่เพจ Coke เท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู detail ที่ sleeve กันหน่อย sleeve ก็คือไอตัวที่เป็นกล่องสอดนะครับ ก็ด้านหลังนะครับจะเขียนว่า Avengers Endgame นะครับ Coke ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อยากจะบอกว่าตรงนี้มันพิมพ์นูนด้วยนะเพิ่งรู้ ตัวหนังนะครับจะเข้าฉายวันที่ 24 นะฮะ ก็ Coke เริ่มวางจำหน่ายแล้วสำหรับใครอยากได้ก็ลองแวะตาม 7-Eleven นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแพ็ค 6 นี่ก็ลองตาม Tesco Lotus หรือว่าตาม Lotus Express อะไรประมาณนี้ นะครับ น่าจะมีขายเยอะอยู่นะฮะ คิดว่าตอนนี้แบบมีคนขายเยอะมากเลยนะ แบบซื้อมาปุ๊บแล้วก็จะขายชุดนี้อะไรเงี้ย สำหรับน้ำหนักนะครับ ก็ถือว่าหนักประมาณนึงนะ ไม่ได้เยอะเวอร์วังอะไรก็ถือได้แบกได้อะไรเงี้ย ตอนแรกที่ผมคิดว่าแพ็กเกจมันจะใหญ่กว่านี้ด้วยนะ ตอนที่เขาแบบภาพมันหลุดออกมาจากทาง Big C อะไรเงี้ยนะฮะ โอเคครับ ก็นั่นคือทั้งหมดของรีวิวในวันนี้นะครับ กับชุดนี้ ถ้าถามผมนะครับ คุณควรเก็บไหม แนะนำว่าถ้าเป็นแฟน Marvel ควรเก็บนะครับ ยิ่งคุณเป็นแฟนของ Coke เนี่ย คุณยิ่งควรเก็บอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ย ชุดลายแบบนี้จะเข้ามาน้อยมาก ล่าสุดที่ผมเห็นว่าเขาทำกระป๋องลายพิเศษนี่คือลายแบบบอลโลกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ น่าจะเป็นบอลโลก แต่ว่าลาย Marvel Avengers เนี่ยไม่เคยเอาเข้ามาเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดตั้งแต่ปี 2012 นี่ไม่เคยเข้าเลย Avengers Infinity War ก็มีนะ แบบนี้แต่ว่าประเทศไทยก็ไม่ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับแฟนๆ Coke แล้วก็แฟนๆของ Marvel นะครับ ที่จะเก็บชุดนี้ไว้ในครอบครองนั่นเองครับ ถ้าผมให้คะแนนก็น่าจะประมาณแบบ 10 เต็ม 10 อะ เสียดาย แต่ว่ามันน่าเสียดายตรงที่แบบ Coke เขาน่าจะทำออกมาครบทุกลายเท่านั้นเอง แต่ว่าเขาทำแค่ 7 ลายนะครับ ก็คือ Original 6 แล้วก็ Captain Marvel นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครถูกใจก็ช่วยกรุณากดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณเก็บครบกันแล้วหรือยังนะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย